อ่ะพร้อมนะ
มีหนึ่งร้อยคะแนนน้องจะได้เก้าเก้า
ตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบแบบนี้อีกสองรอบเออพี่ก็อ่านออกมากนะฮะทีมที่ทำเรื่องของอะดรีนาลีน โอ้ เดี๋ยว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  ฟังก่อน มีกี่ทีมที่ทำอะดรีนาลีนยกมือ เน่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะมีบ้างมีใครทำเรื่องสี่ห้ามสามต้องอะไรอย่างเงี้ยมีใครทำบ้างยกมือ ยังไงคะทำหรือไม่ทำ ทำใช่ไหมคะสามคนนี้ อ๋อสี่คนอ่ะสี่คนลุกมาเลยทั้งสี่คนเลยค่ะ มองหน้าพี่แล้ว มาสามทีมแล้วนะครับเราได้มาสามทีมแล้วนะครับ ทีมต่อไปเนี่ยครับโซลาร์เซลล์ พลังงานแสงอาทิตย์จ้าเชิญจ้า อ่ะสุดท้ายนะครับทีมสุดท้ายที่ได้เข้าชิงนะครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลพี่ต่ายนะฮะ เกมและของเล่นนะครับ ไหนใครทำเกมและของเล่นบ้างยกมือ ทำเรื่องอะไรลูก ใครทำเรื่องที่เกี่ยวกับเกมและของเล่นบ้าง เครื่องบินกระดาษพับใช่ไหมคะ มีใครอีก จรวดลูกโป่งมีใครอีกไหมลูก บิงโกนะฮะอ่ะบิงโกมาค่ะ อ่ะบิงโกมาแล้วอ่ะ แปมและโอเอจ้าเชิญจ้า ก็จะเป็นน้อง น้องนุ่นกับน้องมีนาจ้า รับของที่ระลึกไปครับ เดี๋ยวรับสายสะพายนะครับแล้วของที่ระลึกกับอาจารย์วรุณีด้วยนะครับ สายสะพายก่อนนะลูกเออ ย่องามๆนะย่องามๆย่องามๆด้วยนะอาจารย์รอถ่ายรูปอยู่นะ ย่องามๆนะฮะ เอ เราต้องซ้อมก่อนที่จะขึ้นจริง ได้วันนี้เลยนะฮะไม่ต้องดีใจขนาดนั้นนะได้แน่นอนนะครับ นอกจากนั้นแล้วได้ความรู้ไหมลูกได้ความรู้กลับไปไหม ได้นะฮะอาจารย์ได้ยินนะคะได้ความรู้กลับไปด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะพวกพี่ก็ยังจะมีค่าขนมให้พวกเราเนาะห้าบาทสิบบาท ทุกคนเตรียมปากกาพร้อมแล้วนะครับตั้งสติดีๆนะฟังพี่ต่ายชัดๆช้าๆ เขียนเลขลงไปนะครับวันละสามร้อย เขียนลงไปชัดๆค่ะ สามศูนย์ศูนย์ ไม่ต้องบาทไม่ต้องบาทสามศูนย์ศูนย์นะครับ มือไม้ไม่ต้องสั่นนะเขียนให้ดีๆนะไม่ต้องมือไม้สั่นนะลูก บวกเลขนะฮะบวกเลขไปนะใครมาสี่วันคือ หนึ่งพันสามร้อย บาท ใครมาสามวันก็เก้าร้อยบาทนะคะ ยิ้มค้างไปเลยนะลูกยิ้มค้างไปเลยพร้อมนะ อ่ะเร็ว